สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน การจะเข้าใจเรื่องราวและตำนานประวัติหลวงปู่สวงอย่างแท้จริงนั้น ผมต้องลงพื้นที่จริง สถานที่จริง เพื่อสืบค้นหาข้อมูลต่างๆ แล้วนำจิ๊กซอว์เหล่านั้นมาประติดประต่อกัน เป็นเรื่องราวตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวง ดังที่ทุกท่านเห็นในหลายๆคลิปที่ผ่านมา ผมจะออกเดินทางข้ามชายแดนไปประเทศกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบสี่ หรือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พอเช้าวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ซึ่งตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ผมก็จะเดินทางขึ้นเขาภูตะแบง การเดินทางขึ้นเขาภูตะแบงของผมในครั้งนี้เป็นครั้งที่หก ผมไปเขาภูตะแบงห้าครั้ง แต่มีครั้งหนึ่งผมขึ้นสองครั้ง จึงเป็นไปห้าครั้งขึ้นหกครั้ง การไปเขาภูตะแบงของผมในครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งก่อนๆ เพราะผมจะไปอยู่ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ การไปเขาภูตะแบงของผมในครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งก่อนๆ เพราะผมจะไปอยู่ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ศึกษาเล่าเรียน วิชาจากดาบสนักพรต ตาเบาะฤาษีหลายๆท่าน หลายๆสถานที่ในป่าบนเทือกเขาภูตะแบง จนถึงวันออกพรรษารวมระยะเวลา สิบห้า วันเต็ม ในช่วง สิบห้า วัน สิบห้า คืนบนเทือกเขาภูตะแบงนี้ ผมจะเดินทางไปทั่วเทือกเขาภูตะแบง โดยจะเดินขึ้นอีกฝั่ง แล้วไปลงอีกฝั่งของเทือกเขาภูตะแบง การเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการเดินทางตามรอยหลวงปู่สวงบนเทือกเขาภูตะแบง ครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งของผม การเดินทางในครั้งนี้ผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศในระหว่างเดินทาง ไปตามสถานที่ต่างๆ มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิม ท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านใด มีความประสงค์จะร่วมบุญสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางในครั้งนี้ โดยโอนเงินตามหมายเลขบัญชีที่ผมขึ้นภาพอยู่นี้ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก แปด เชิญท่านผู้ชมชมเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว คณะผมห้าคนได้เดินทาง ไปถึงวัดธมใบดมตอน สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีพอดี ขอเชิญทุกท่านชมเหตุการณ์ต่อจากนั้น นี่เราเดินมาถึงวัดธมใบดมแล้วนะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะฮะ เราใช้เวลาเดินทั้งหมด สองชั่วโมงนะ เฉพาะจากไอ้วัดนบกขมเมามานะ ระยะทาง แปด กิโลเราเดิน สองชั่วโมงนะ
เอา เตอัตนาเทียสัพตาวิรุหาพุทธศาสเนโรกียสุขตาหอนตุสหสเพยตินะตังลายจางบรอ
อันนี้ตอนนี้ ถวายสังฆทานหลวงตาแปนสอนนะฮะ
จาง
บัตชื่อว่ากันโคกอะไรว่า ออกโต โลตาใส่โคกตุพันปฏิดีวะละฮีละพัติตีปฏิเลปฏิติปิตตติปกริตปฏิจิตตติปริอาคาสจิอัตมรติละหะปัจที่ที่รูปเลปัตปัตติปฏิปัตติยาตติปฏิจิตปัจจติโตตปตตต เอาเชื่อเราบาเชื่อเชื่อสมัยเอาทุกที่ที่จะมาสักกรอบปะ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 กรอบที่เจ็ดที่ตาด้วยตัวตางตาสัง เวียตาเวียตาเวียตา ชายเต้เชิบอ่อง บางพุทธนะ
ตอนนี้ถวายสังฆทานชุดใหญ่
ตาตาตานีนาอาตยี
แก่ พระ วัดเปิงตังยูนะฮะ
ตาตาตานีนา
นี่ ที่บนศาลหลวงปู่สวงนะฮะ นี่พระจันทร์ ใน วิหารโบสถ์วิหาร ที่ธมอใบดมนะฮะ ตอนนี้ นี่เป็นภาพยามค่ำคืนวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับ วันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ค่ำคืนวันนั้นพระจันทร์ส่งแสงไม่เต็มที่ เพราะอยู่ในฤดูฝนมีเมฆหมอกบดบังมาก ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ธมอใบดมนะ นี่ของสดำเนี่ยตัวไหน ตัวไหน ตอนนี้เห็นรองเท้าอยู่สองคู่นะ ไม่รู้ใครมา ไหว้กราบไหว้ นี่ธมอใบดมยามค่ำคืนนะฮะ พระจันทร์ ตอนนี้ขึ้นไป บนวิหารโบราณนะ ตรงนี้
มีសេចក្តីចម្រើន ដល់អ គ្រប់យ៉ាង ចូល មានដល់ខ្ញុំរខន្តុតាពទេវតាទេវតាទាំងពួងទាំងឡាយចូលរក្សានៅក្នុងតាព្រះពុទ្ធានុភាវេនៈដោយអានុភាពនេះព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គតាព្រះធម្មានុភាវេនព្រះសង្ឃទាំងពួងសោតិហោតុនិរន្តរងសូមសួស្តីចូលមានដល់ខ្ញុំ
อ๋อ ตาเจียกับตาเมาอยู่นี่ ธมอใบดมยามค่ำคืนนะฮะ วันนี้เป็นคืนวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ
យន្តបានអរុអា ត
นี่บรรยากาศค่ำคืนที่ธมอใบดม นี่ Peng พระจันทร์ยามค่ำคืนนะฮะ เนี่ย Peng พระจันทร์นี้นะที่มีถ้ำ ที่มีการแกะสลักเป็นรูปพระจันทร์อยู่ด้านข้างล่างนะฮะ นะ ว่ากันว่าในใต้ถ้ำใต้ Peng พระจันทร์นี้จะมีถ้ำไปข้างใน ลึกแล้วก็ใหญ่นะฮะ อยู่ใต้พื้นที่แห่งนี้ พระจันทร์ยามค่ำคืนนะฮะ นี้จะส่องดูรูนะ ข้างในนั้นถ้ำนะยามกลางคืน นู่นนะ นี้เรากำลังส่องดูตัวอักษรนะฮะ
เลือดแล้ว
ที่อยู่ตรง Peng พระจันทร์นะฮะ
ชูลมันนะ
ตรงนี้ไม่มีใครเห็นนะฮะ
หลวง
คุณตาเมาทางดู
หลวง
บ้าน
ชูลมันเนี่ยมกู
นี่เนาะ
ในยมชูลมัน
ท่านผู้ชมครับ ตะเรือนได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่ ท่านเอาไฟฉายส่องดูรูโพรงนั้นได้เห็นดวงตาพญานาคคู่หนึ่งอยู่ในโพรงลึกๆ ตอนที่ผมเอาไฟฉายส่องดูผมก็เห็นดวงตาคู่หนึ่งเช่นกัน และเห็นเหมือนเกล็ดพญานาคอยู่ด้านใน เกล็ดนั้นสะท้อนแสงแวววาวหลายหลากสีดุจเราเอาไฟฉายส่องแผ่นกระเบื้อง ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ หรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในประเทศกัมพูชา ค่ำคืนนี้ผมจะนั่งสมาธิ ที่ Peng พระจันทร์นะฮะ ในถ้ำที่หลวงปู่สวงท่านเคยปฏิบัติธรรมนะ กับ ตาเมานะคุณตาเมานะ แล้วก็ตาเจียก็นั่งอยู่ที่วิหารนะก็จะมาสมทบในภายหลังนะฮะ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม ผมอยู่ที่ Peng พระจันทร์ ที่ถ้ำ หลวงปู่สวงที่เคยปฏิบัติธรรมอยู่นะฮะณสถานที่ธรรมไบดมบนเขาภูตะแบงคืนนี้ผมจะนั่งสมาธิที่นี่และก็นอนที่นี่กับคุณตาเมาสองคนนะฮะ ท่านผู้ชมครับเมื่อผมดับไฟนั่งสมาธิอยู่สองคนกับตาเมานั้น ก็ได้มีค้างคาวบินเข้าออก ผมและคุณตาเมาสัมผัสได้ถึงการบินผ่านของค้างคาวเพราะมีลมวูบผ่านใบหู และผ่านลำตัวพร้อมทั้งมีเสียงปีกค้างคาวกระทบอากาศดังพึบพับ ค้างคาวนั้นได้บินผ่านลอดช่องรูโพรงเล็กๆเข้าไปข้างใน การที่มีค้างคาวบินเข้าออกไปในรูโพรงนั้น เป็นสิ่งบ่งบอกว่าข้างในรูโพรงนั้นมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่อย่างแน่นอน ผมคุณตาเมาและคุณตาเจียสามคนได้นอนอยู่ในโพรงถ้ำ เปิงพระจันทร์จนรุ่งสางของวันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อจากนั้นคณะผมห้าคนก็ได้นำสังฆทานชุดใหญ่ไปถวายตาเบาะหรือว่าดาบุตร ณที่อาสมของท่านซึ่งอยู่ติดหน้าผาทิศใต้ของเทือกเขาภูตะแบก เมื่อคณะเรา ได้ถวายสังฆทานชุดใหญ่ให้แก่ตาเบาะดาบทแล้ว เราก็ได้นั่งจิบน้ำชากาแฟ แล้วเราก็ลากลับ มายังวัดธมอใบดม แล้วได้นำมาม่าหนึ่งกล่องไปถวายแก่ผู้ถือศีลที่อยู่ในศาลา เป็นการตอบแทนที่คณะเราสามคนมาครั้งก่อนได้มากินข้าวที่นี่ แล้วคณะเราห้าคนก็ได้เดินทางออกจากวัดธมอใบดม ไปยังเปิงตังอยู่ซึ่งอยู่ ห่างออกไประยะทาง สามสิบ กิโลเมตร การเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และพบเจออะไรบ้างในระหว่างการเดินทาง คุณตาเจียอายุ แปดสิบห้า ปีจะเดินไหวไหม สัมภาระที่แต่ละคนแบกหิ้วนั้นไม่ต่ำกว่า สิบห้า กิโล โดยเฉพาะลูกหาบ โดยเฉพาะลูกหาบจิตอาสานั้น เป้ที่สะพายอยู่น้ำหนักมากถึง สามสิบห้า กิโล คุณตาเมาน้ำหนักก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโล น้ำหนักของเหล่านี้เมื่อเราเดินทางไกลเหนื่อย น้ำหนักของเราจะรู้สึกว่าหนักเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ภาพบรรยากาศในป่าลึกระยะทาง สามสิบ กิโลนี้ จะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านติดตามชมในคลิปหน้า ท่านใดได้มาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็รีบกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่มีข้อมูลประวัติตำนานของหลวงปู่สวงแท้จริงมาให้ท่านได้ชม คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกๆ